มะยมจ้า มะยม เบิ่งมะยมดกๆ จ้ะ มะยมดกๆ แม่ลิมาเก็บมะยมไปตำ ไปตำใส่กล้วยจ้ะ เบิ่งหน่วยเพิ่น หน่วยเพิ่นดกดก หน่วยดกดก เก็บมะยมจ้า มาเก็บมะยมซอยกันเด้อพี่น้อง เอาไปดอง เอาไปเชื่อมจ้า เอาไปดอง เอาไปเชื่อม แม่ลิสิเอาไปตำ ตำใส่กล้วยจ้ะ ตำใส่กล้วยแซ่บๆ นี่ หาหนึ่ง โอ้ ทั้งเก็บทั้งขาย ข้าวโพด
ข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ครับ
เหนียวแก่ดีบ่ล่ะตา
พอดีกินเขา มันก็บ่แก่ปานใด
ฮะ
เขาพอดีกินน่ะนะ
อันบางคนเพิ่นเอามาขายมันอ่อนโพดแหม บ่มักแหม มันมาขายข้าวโพด โอ้ย มันสิค่อนแก่ดีบ่ล่ะเบิ่งทรงนี่
พอดีกินนี่ แกะเบิ่งก็ได้
ข้าวโพดมันนี่อยู่ ฝักเท่าใดนี่ ถุงเท่าใดนี่
ถุงละ 20 บาท
อ๋อ คือว่าคือขายแพงแท้
ผมรับเพิ่นมาก็ 20 เลยเนาะ
โอ้ย เพิ่นมาขาย
รับมาจากบ้านทุ่งอิน
เพิ่นมาขายเมื่อวานนี่สี่ฝักอยู่ ยายนั่นเพิ่นเอามาขาย คือสิบ่เอาดอกจ้ะ เพิ่นเอามาขายสี่ฝักอยู่ ยายอันอยู่บ้านนี่ล่ะ ก็ถืกฝักละ 5 บาท มันไคอยู่ มะยมจ้า เพิ่นมาขายข้าวโพด มันบ่แก่ ข้าวโพด ข้าวโพดจากอันยังอ่อนๆ อยู่ ยังบ่แก่หลาย แม่ลิเป็นคนบ่มักข้าวโพดอ่อนหลาย บ่มัก กินบ่แซ่บ ต้องให้มันพอดีเหนียวๆ ก็บ่ถึงกับแก่ ก็ให้มันพอดี บ่กล้าติเพิ่นหลาย ก็เลยว่าเพิ่นขายหน่อย <laughs> อันที่ว่าข้าวโพดบ่แก่ก็ย้านเพิ่นว่าให้ ก็เลยว่าขายหน่อยโพด <laughs> ขายหน่อยโพด ซื้อมื้อวานนี่สี่ฝักอยู่จ้ะ เห็นว่าเงิน 20 หนึ่งเนาะ เงิน 20 หนึ่งก็ซั่วสิได้เงิน 20 เนาะจ้า อุ้ย คืองามแท้ทางใน จะได้เอาแนวมาต่อยเอาหนึ่งพุ้นนะ ไปดอง เอาไปดอง มะยมไปดองไว้ถ้ากินจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ